นะคะ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะบอกว่า กรณีของกฎหมายอปท.ทุกรูปแบบอบจ.เทศบาลอบต.พัทยากทม.สามารถดำเนินการจัดซื้อวัคซีนที่ต้องการได้โดยสามารถดำเนินการได้เองแต่ว่าทางผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นได้วินิจฉัยเอาไว้ค่ะว่าทำไม่ได้นะคะ โดยสรุปก็คือได้มีการแจ้งไปยังอปท.ให้ยุติการดำเนินการจึงยังไม่มีอปท.ที่ไหนดำเนินการจัดซื้อเพราะว่าอันนี้มันเป็นข่าวตั้งแต่ช่วงที่มีโควิดตอนนู้นเลยนะคะแล้วบอกว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นหลายพื้นที่เนี่ยแสดงความจำนงในการจะเอางบประมาณของตัวเองในการมาหาซื้อวัคซีนแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็เลย
ครับ
ไปดูซิว่าในข้อกฎหมายทำได้ไม่ได้ยังไงผู้ตรวจการแผ่นดินก็วินิจฉัยว่าทำไม่ได้แต่ว่าในคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินตอนนั้นเนี่ยก็มีข้อเสนอแนะซึ่งข้อเสนอแนะตรงนี้น่าสนใจนะคะข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่า ถ้าทำไม่ได้เนี่ยคือทำไม่ได้เฉพาะในระยะแรกเท่านั้น
อืม
นะคะที่บอกว่าทำไม่ได้ในเฉพาะระยะแรกเท่านั้น ที่บอกว่าไม่สามารถให้ภาคเอกชนและอปท.ดำเนินการจัดซื้อแต่ถ้าพ้นระยะแรกเมื่อไหร่ก็สามารถกระทำได้ตามอำนาจหน้าที่ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งว่าแล้วช่วงเวลาตอนนี้ได้ผ่านพ้นช่วงระยะแรกของที่ผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีการชี้แนะเอาไว้แล้วหรือยังนะคะแต่ว่าพลเอกอนุพงศ์ก็บอกว่าเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนถ้าจะต้องมีการหารือก็ต้องได้ข้อยุติจากสบคเพราะถ้ามีการจ่ายวัคซีนของรัฐผ่านสบคและอปท.ซื้อเองอีกในอบจ.บางที่ก็อาจจะได้วัคซีนมากเกินไปจะเกิดความเหลื่อมล้ำกับอบจ.เล็กๆอย่างไรก็ตามต้องให้สบคพิจารณาว่าผ่านระยะแรกไปหรือยังว่าจะให้เอกชนและอปท.มาสนับสนุนฝ่ายรัฐและถ้าเอกชนและอปท.จะซื้อก็ต้องให้รัฐซื้อให้เพราะว่าเป็นวัคซีนฉุกเฉินดูจากคำให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับเบรกหัวทิ่มหัวตำนะคะแต่ว่าก็มันมีกฎระเบียบที่ต้องไปพิจารณากันต่อแล้วก็เรื่องของสบคที่ต้องเป็นคนเคาะเรื่องนี้ด้วย
ครับ ฮะ คือไล่มาตั้งแต่นายกมาตั้งแต่ดร.วิษณุมาตั้งแต่มท.1พลเอกอนุพงษ์เนี่ยไม่มีใครขวางเลยนะครับบางคนบอกโอ้เขาจะซื้อก็ไปขวางเขาไม่มีใครขวางเลยเพียงแต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่พอเป็นเรื่องใหม่ปุ๊บเนี่ยนะครับการพิจารณาเนี่ยหนึ่งพิจารณาจากสถานการณ์สองพิจารณาจากไอ้กฎระเบียบที่มันมีอยู่
ค่ะ
มีหลายครั้งที่องค์กรท้องถิ่นเนี่ยนะครับจ่ายเงินไปแล้วถูกสตง.เรียกเงินคืนเช่นบางที่ไปจ่ายโบนัสพนักงาน
ค่ะ อืม อ
ในอบตื
ม
ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ความผิดของพนักงานอบต.หรือท้องถิ่นนั้นอีก
ค่ะ
ใช้เงินกันจนไปหมดแล้วคุณอธิยา
อืม
ปรากฏว่าสตง.บอกว่าอันนี้ไม่มีอำนาจผิดระเบียบคือสตง.ก็คือคนตรวจบัญชีของรัฐนะเขาก็ดูว่าอันนี้ได้ไม่ได้เหมือนไปสนับสนุนสโมสรฟุตบอลในจังหวัดตัวเองเนี่ยก็เคยมีกรืณีว่า
ผิดระเบียบ ค่ะ อ มค่ะ
ไม่ได้เพราะสโมสรฟุตบอลเป็นการค้าแต่คนอนุมัติเนี่ยก็คิดว่าเป็นของจังหวัดเรา
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ก็มันมีมุมมองต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้ขัดในหลักการแต่ว่าบอกให้มันรอบคอบ
เอาให้มันถูกต้องตามกฎระเบียบ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจัดซื้อไปแล้วมีปัญหา
มันยุ่งเลยตอนนี้
เงินจ่ายไปแล้วมาฉี่ไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมายเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ต้องไปว่ากันที่ต้นทางว่า
นะ ครับ
จะสามารถไปแก้กฎระเบียบอะไรตรงนี้ได้ไหมให้มา
คือให้ใช้เงินกันอย่างสบายใจ
จะได้สบายใจค่ะ
นะ ฉีดกันก็คนฉีดก็สบายคนซื้อมาให้ก็ไม่ต้อง เดือดร้อนเรื่องระเบียบกฎหมายอะไรด้วยนะครับอีกคน
ค่ะ